You're watching Rap God on Street. และตอนนี้คุณอยู่กับ Rap God on Street ยังอยู่ที่ร้าน Slum LTD เหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณเสื้อผ้าเฟี้ยวๆแบบนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ Pink Dolphin นะรองเท้ากางเกงก็ Pink Dolphin นะฮะ มาซื้อได้ที่ร้านนี้เลยนะครับสยามสแควร์ของเรา อ่ะ ยังไงก็ตามฮะ กฎของเราเหมือนเดิมครับ คือไม่มีกฎเหี้ยทั้งนั้นนะฮะ no beat no excuse no rules ใส่อะไรเต็มที่จัดไปนะครับแล้วน้องอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ย บอกเลยว่าคำหยาบจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงยอมรับซะเถอะครับว่ามึงเป็นคนเหี้ยนะฮะเปิดรายการออกมามึงก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันฮะว่าวันนี้แรปเปอร์คนไหนเจอใครครับ มางั้นเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่าใครต้องเจอกับใครครับผมมาแรปเปอร์เตรียมตัวฮะ ผู้ต่อไปที่ต้องมานะฮะนั่นคือ Monkey P เอาแล้ว Monkey P ถือฮะโอเคครับจับของคุณครับผม MC King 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 ใครอะ
เอ็ม ซี แล้ว
เอ็ม ซี มาแล้ว MC King ฮะ เป็นแมตช์ที่ใครหลายคนอยากเจอกันฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้คู่นี้จะเป็นยังไงครับผม นี่บอกเลยว่าสองคนนี้นะฮะเป็นตัวปี๊ดตั้งแต่ Rap God ตอน Rap God ก็เจอกันมาแล้วใช่ไหม
ครับ
เจอมารอบนึงนะฮะมีอะไรจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ไหมฮะ Monkey P
ไม่มีครับ
Monkey P มึงอยากยาอีกแล้วอ่ะดูเหมือนอยาก MC King ฮะเป็นไงบ้างฮะ
สบายดี
สบายดีอ้าว ฮะเอาเหยียบขึ้นไปข้างหน้านิดนึง MC King กับ Monkey P นะฮะบอกเลยว่าคู่นี้นะฮะจะเป็นคู่ที่ ถล่มวงการ
ฮะ
รายการเราอาจจะปิดตัวหลังคู่นี้แข่งเสร็จนะฮะ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นอ่ะแรปเปอร์แรปเปอร์ขยับขึ้นมาข้างหน้ากันหน่อยมามามุมๆกันหน่อยดีกว่ามา โอเคครับงั้นสองคนนี้เตรียมกันมายังฮะใครจะก่อนใครจะหลังฮะ
ได้ยังไงก็ได้ครับ
ยังไงก็ได้เอางั้นเป่ายิงฉุบกันก่อนเลยฮะเหมือนเดิมฮะหนึ่งสองแล้วออกนะ
อ่า
ออกผิดกูตีมึงจริงๆอ่ะเอาดิ อ่าเตรียมตัวฮะเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวไปจุก
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยเฮียปั่นกระเจียวทำไมเนี่ยหนึ่งสองสามไปฮะ อ่า MC King ฮะเลือกก่อนเลยฮะ
มันก่อนแรก
ก่อนเลยครับผมมา
โอ้โห โอ้
Monkey P ฮะคุณโอเคนะฮะ
ครับ
โอเคเริ่มเริ่มมาพร้อมฮะ
โย โยวันเนี้ยเราอยู่กันที่สลัมลิมิเต็ดอ่ะที่กูมาแรปอ่ะกูจะให้แรปกูยืนยาวเหมือนรายการคดีเด็ดอ่ะ
เออ
โย กูมองมึงอ่ะกูมองมึงเป็นหมาบ้าเอ้ยขอมือหน่อย ขอบคุณให้ขาหน้า
เออ
โย กูเป็น royal straight flush ในโป๊กเกอร์วันนี้กูแดกมึงเป็นขนม roller coaster
เออ
yo yo วันนี้กูมาแบบนิดหน่อยกู flip บ่อยให้มึงคิดมีสมองก็คิดหน่อยดิ
เออ
yo yo แล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูจะไปอะไรต่อกูเห็นมึงอีกทีกูเหมือนเลี้ยงปลาอยู่ในบ่อ
โอ้ย
แล้วกูจะไปไหนอ่ะเขาบอกห้ามเดินออกจากพรมวงกลมอ่ะเนี่ยมึงยืนดีๆนะอย่าเดินจงกรมอ่ะ อ่ะ
โอเค
พอเถอะ
โอเค รอบแรกของ Monkey P นะฮะ ตบให้เตี้ยเดิมลงกว่าเดิมนะฮะ โอเคครับ mc King พร้อมเอาเลยฮะ
โย่ อ่าเอ <laughs> โยโย่ถ้ามึงอยากเล่นต่อ มึงต้องกด resave แต่ว่า save เด้ง อย่าเข้าวัดนะ ในวัดมีเวฟ วัดมีเนนเด้ง วันนี้ไม่ได้พูดมาก ไม่ได้พูดจาอะไรหรือปากดี แต่ว่าถ้ามีกัญชา กูไม่มีตังค์กูขอฟรี ไม่ต้องเอาอะไร ลิโพฉลามบุก หรือว่ากระทิงแดง แต่ตอนเนี้ยดูหน้าอย่ามองตีนเพราะเนี่ยทิมเบอร์แลนด์ โอเค one two three กูบอกว่าเช็คกับไมโครโฟน มึงไม่รู้จักเหรอ ไอ้เหี้ยมึงอันธพาลแต่กูอะโจร เนี่ยเขาอยู่กันที่สยามสแควร์ แม่มึงเบ่งไม่ออกบอกหมอตำแย ก็ไม่ได้มีอะไรมาก วันนี้กูมา flip แล้วก็มา flow ถึงตัวจะเตี้ยนะ แต่คำกูโต อ่ะ แล้วหัวสมองกูลื่น เหมือนปลาไหล ปลาไหลมันอยู่ในทะเลหรืออยู่ในอะไรนะ
เออน้ำจืด
อ่ะมันไม่ได้อยู่ในทะเล มันอยู่ในน้ำจืด แต่ว่าถ้าเกิดกูจะสะบดคำ ขอร้องอย่าวืด แล้วก็ไม่มีการหุบปาก
อ่า
หรือว่าการทำอะไรทั้งสิ้น ถ้ากูด่ามึงไอ้หน้าเหี้ย ขอร้องอย่าดิ้น
เออโอเค ไอ้เหี้ยเป็นราวแรกที่เย็ดเคมากนะฮะ ทีแคสเปอร์มึงอยู่ไหนเนี่ยเนี่ยมึงแรปชัดๆแบบนี้ ไอสัตว์เทปที่แล้วเทปไปแล้วคนดูแม่งดูก็ไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ยโอเคครับ Monkey P เริ่มมาพร้อมฮะ
โยกูตบมึงเตี้ยงานเนี้ยกูบอกว่าเคสแน่มึงอ่ะที่มึง rap เก่งเพราะกูน่ะ เย็ดแม่มึงอ่ะโย และงานเนี้ยกูใส่เสื้อกูใส่เสื้อเลดบูอ่ะถ้าเป็นฮีโร่ในมาเวลกูขอเป็นเดดพูลอ่ะโยเดดพูลอ่ะมันมาปีหน้าตอนเนี้ยมึงโดนกูตบแล้วก็ตีหน้าโยทำไมอ่ะทำไมต้องทำเป็นผมยาวกูเห็นหน้ามึงกูนึกว่านักสะสมกาวอ่ะโยโย กูบอกเลยอ่ะทำไมอ่ะทำไมกูต้องพูดว่าโยโย่อ่ะก็บอกอีกทีอ่ะเพราะว่ามึงโง่โง่อ่ะโย โยแล้วกูจะไปไหนอ่ะตอนเนี้ยกูชิลไปกูใส่หมวกชิลบาร์ตอนเนี้ยกูเดินไปกูเดินชิลมาว่ะแล้วกูนั่งอ่ะกูนั่ง บี ที เอส มาบอกไปอ่ะตอนเนี้ยกูเดินไปกูก็เดินไปเหมือนคนเก็บยาเก็บยาอะไรเหมือนเก็บยาอยู่ในร้านขาย มึงอ่ะเป็นเหมือนปลาสลิดที่อยู่ในตลาดที่เขาวางขายว่ะ
อ่า
โย โยแล้วตอนเนี้ยกู rap ไปอ่ะกู rap ไปกูดูละครช่องเจ็ดอ่ะมึงไปถามเมียมึงว่าเป็นไงบ้างที่โดนกูเคลียร์ช่องคลอดเสร็จอ่ะ
โอ้
โยโย อ๋อ
พอพอแล้วพอแล้วพอนะ โอ้ยไอ้เหี้ยเคลียร์ช่องคลอดนี่ไม่ได้เย็ดนะฮะคือเอานิ้วกวาดแล้วก็ดึงเศษข้างในออกมา เหี้ยตัวกูขยายแหละโอเคครับ mc king มาฮะ
โอเค กูไม่ได้ดมกาวนะ แต่หน้ากูฟินเวอร์เอ้ย จมูกเลอะอะไร อ๋อ ทินเนอร์ ก็ดูดิ หน้านายก็ดูดี แต่เทียบกับเราไม่ได้ ขนาดชิดซ้ายยังทูพี มองมุมไหนก็ดูหล่อ ผมยาวก็ดูสวย แต่ถ้าถามทรงสเปคพี่อะพี่ชอบฝรั่งพี่ไม่ได้ชอบหมวย
เดี๋ยว มันจะหมวย
เออ
ก็เห็นนะรอยสักอะดูเขาโคตรเท่อะ ยัดแม่แม่งกาเกลือนไอ้เหี้ยยัดเข้ ดูก็เหมือนจะพี่เป็นคนที่บ้ากาม แต่ก็ rap พี่อะดูเหมือนโคตรซาม แล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ วันนี้ก็มาที่ Rap God Rap God on Street
ออสเตรเลียออสเตรเลีย
อ่ะ ตังกูมีไม่พอ ซื้อไปโลไม่ได้ซื้อขีด โอเค วันนี้กูมาเข้าเรื่องมันเหมือนครบเครื่องมันเหมือนกับแรงลูกสูบที่พร้อมจะทะยานไป แต่ว่า มึงจะดูดม้าได้ไงถ้ามึงไม่มีไฟ แล้วกูก็ไม่ได้อะไรมากมายหลายเหลือแหล่ แถวบ้านกูเขาเรียกกูว่าวิลเลียมแต่เรียกมึงหำแหล่ ถึงแม้ว่ากูอ่ะจะเป็นคนที่ชอบ ตอแหลใน YouTube หรือว่าทำเพลงแบบรัก แต่ว่าในใจกูอ่ะก็มีบิ๊กกี้และทูพัก
อ่า
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจบ แต่ถ้ายังไม่จบ เดี๋ยวมึงได้กลายเป็นศพ
เออโอเค เฮ้ย ได้เป็นเป็นการรับด่ากันที่ ด่ากันเหรอวะมันมันเหมือนกวนตีนกันไปกวนตีนกันมา นี่มึงโกรธกันอะไรกันไหมเนี่ยไม่ไม่ได้โกรธไม่ก็สนุกสนานนะโอเคนะ
เจอกันบ่อยแล้ว
เหมือนเหมือนตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยโกรธกันปะวะแต่พอไปเรื่อยเฮ้ยมึงชวนกันไปดูกัญชาอีกแล้วแต่ว่าเฮ้ยมึงโกรธอีกแล้วเฮ้ยมึงก็ดูกัญชาด้วยกันนี่หว่า
มาแล้ว
ไปเฮียเดี๋ยวกูมาดูกัญชาแป๊บนึง อ๋อโอเคนะฮะยังไงก็ตามนะฮะคุณชอบคนไหนนะฮะสองคนนี้ mc king หรือว่า Monkey P นะฮะคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมาคอมเมนต์กันว่าชอบใครมากกว่ากันนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นสิทธิ์ในการตัดสินว่าเขาจะได้ Golden Pass ไม่ต้องแข่งหาอะไรนะฮะเข้าไปเจอกันใน Rap God ปีหน้าได้เลยนะครับผมอ่ะยังไงก็ตามฮะติดตามกันได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช coolkidsth นะฮะก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช coolkidsth นะฮะกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับกด ซี ไอสัตว์ ไอ้พวกที่แม่งไอ้ห่าวิวขึ้นเป็นหมื่นคนกดไม่มีอยู่หกเจ็ดร้อยอะไร กดโอ้ดูฟรีๆได้ไงเออโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับคู่หน้าเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันวิกนะฮะ